สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีไปทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำนำสุขพี่น้องเลย เอิงกินข้าวกินหญ้าน่ะล่ะมักโม่บ่สิเมื่อนายยอดบ่ ฮะ เมื่อนายยอดบ่ เลี้ยงควายบ่ยาย
อืมหมอสุมานำหาร้านไปเรียกคุ้ย
อ๋อ
เอาคุ้ยแล้วคุณป้าไว้คนมานำหาร้านร้านมาแต่โรงเรียนจะไปทางไหน
หาสิ บ่อืม
จะนำบ่ตายกับเมื่ออีขาวนี่
บ่
ลูกหลาน ปันไปกินอีก
หลังพี่น้อง
มาลายดอก
มาทางหลังเอ้ยมาทางหน้าดีกว่า
กินหมักโม
ยังบ่แล้วบ่
สิบ่กินนะโอ๊ตบ่ได้เลย
แม่น
โอ้ยพระจิโอตได้เนาะ
<laughs> เอาไปแล้วซะเอากินพี่น้องลอยมามานี่เพิ่นกินไปแล้วพุ่นนะ ป้าขี้ฝุ่นโอ้ยขี้ฝุ่น
ทำเป็นลม
น้องแก้มบุ๋มบัดนี้
นี่เด้
อืม ปะเฮาสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งบ่อไต่เฮ็ดกินก่อน
เสียกินยังเอ้ย
เพิ่นมีหยังเฮ็ดกินเนาะเพิ่นมีหยังอันน่ะ
กำลังตึกกำลัง
บ่อไต่เพิ่นเฮ็ดกินพี่น้อง
กำลังคั่วปลาอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
คิดหาเมนูอยู่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกำลังคิดออกความคิดอยู่
เมนูบ่าวต่ายได้ฝีมือบ่าวต่ายเนาะเพิ่นสิเฮ็ด
กำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกันดี
แม่น มื้อนี้บ่มี บ่มีแดดมื้อนี้บ่มีแสงแดด
เป็นสีครึมๆเด้อ
ขี้มีก็หลายเนาะมื้อนี้
สิบแปดได้ของให้ไปเลย
แล้วเอาขาวแล้วแล้วขึ้นแล้ว
สิบแปดสิบแปด ฮะ เอาสิบแปดแล้วค่ะพุ้ยซองสอบมาเด้
เพิ่นว่าหยอกเพิ่นว่าหยอก
ได้ให้เจ็ดสอบกันหรอค่ะพุ้ยน่ะ
แย่งกันอยู่บ่เพิ่นว่าหยอก
เทียงกันสนานลืมถ่ายตอนเทียงกัน
<laughs> พี่น้องยอดลังพี่น้องเพิ่นลืมถ่ายตอนนั้นเที่ยงกันมา
ตอนเที่ยงเข่าเพิ่นโหลดไปนั่งเลยลงหนาลงลัง
แม่น
ของข่อยเลยของเจ้าแล้วเนาะดึงไปเลยดึงมาอีกนะ
<laughs>
เอาที่นี่แล้วเป็นคนลงเฮาน่ะบ่ลงเฮาน่ะ
ผู้ผู้สิย่อนี่พ่อแห้งเลยสิ
เออ
ของเพิ่นเฮาก็บ่ได้เอาเฮาเฮาให้เพิ่นยังว่าของมึงคือบ่เอาเพิ่นยังว่าอยู่ว้าว
ย่ออยู่ของข่อยกับของเจ้าของเจ้า
บอกไปตาหัวอะไรอยู่ในอันบ่นั้นซีนั่นน่ะบ่ โอ้
ของเจ้าอันนี้เฮาว่าให้เจ้าของเจ้า
เออเออ
ของมึงคือบ่เอาแต่ตัวนี้ว่าซั่น
เออ
ของกูมีเท่านี้ได้เพิ่นว่า
เออ
<laughs> เป็นตาหัวเนาะ
มาสิเอาเลยคนบ่แม่นบ่แม่นอีกแล้วเนาะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้อง
อ้าวนี่ก็จะตาย
สิใส่แจ่วแล้วแม่นะ
โอ้ยพ่อใจแล้วมันร้อน
เพิ่นสิเอาขี้มันใส่บ่
อืม
ลูกกี่เท่าเฮาปัดแล้วได้มันหักคุบมันคุบออกมาเองมันลม
แม่นแม่นมันลมแรงมื้อนี้นะ
แม่นปลิวไปทางสูง
แล้วปิวเข้ามาในเขา เกี่ยว มือไปเกี่ยวข่าวปัดลมบ่มีเพราะสุดตาย
อืม
บ่แล้วก็ว่าลม
ถ้ามามันล่มแล้วนี่เนาะเกี่ยวจะมันมือบ่เมื่อยเด้
ว้ายเกี่ยวอยู่เบิดมืออันนี้ลมเมื่อวานแห้งแดดเมื่อวานนี่นะ
แม่นความเพิ่นแม่นความเพิ่นเข้าไปนอนเอาเนยเมื่อวานนี่แดดแห้งมาแห้ง
ใครแต่มีลงคนคนลงซอยเมื่อวานนี่สามคนเขาลงซอย
เออ ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นแล้วเสร็จแล้วเลย
แม่นแม่เพิ่มก็ดีเนาะ
ยังบ่ทันได้แล้วคักได้
โอ
ยังข้าว้เจ้าเด้ชุมเฮา
ลืมข้าวเจ้า
เจ้าเด้
เอาก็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 ควัน
เจ้าเอ้ย
กำลังมาดีใจนำเพิ่นเพราะเพิ่นสิบ่ได้ไปเที่ยวทางน้องซีโน่หั้นนะ
เขาบ่ได้ไปไกลเนาะ
แม่ใหญ่จื้นเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
สบายดีเขาคือบ่สบายดี
อาบ่าวตายสบายดีไหมสนะ <laughs>
สบายดีพี่น้อง
ล้างจักน้ำเลยลูกเอ้ย
นี่เฮาเราบ่ได้ฮู้จัก
พลังลายหน้าไปนะ
ซ้ำๆนะเป็นซิปของบ่เห็นเสียหมด
บ่าวตายสิลงมือเองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สอยก่อนได้บ่
แม่น
หืม
บ่าวตายหรือแม่ใหญ่จื้นก็ซอยกันนั่นแหละเนาะ ปลานะ ถ้าแม่นใส่โซดาแห่งสิใส่นะบ่าวตายนี่นะ
แม่นโซดาสีขาวหมาดเขาเลย
เนื้อมันนะ แม่น
แบบว่ามันเห็ดมันกัดเลยโซดาไฟ
อ๋อ
เดี๋ยวเรียกก็มันสุกเลยนะ
อืม
หมาดเข้าไปจะแบบ ว่าเขาใส่โซดาค่ะใส่นะโซดาขาด
อืมเพิ่นเฮ็ดปลาหมูน้องอาเนยนะ <laughs> ถ่ายไปแล้วเห็นนั่นหมูน้องอาเนยโลด
หนาให้ลุ้นตุ่นอยู่เนาะ
เออ เพิ่นเอามาแรกๆน่ะ ลื่นขาจักหน่อยบ่
นายเห็นนตุนเนี่ยคือลิง
<laughs>
ตอนนี้กำลังมาหาหมดแดงพี่น้องเอ้ยก็พอน้องอเนย สิเอาใส่ปลาพี่น้อง นี่พี่น้อง เขาเสียดเมนูก้อยปลาพี่น้อง หลายๆคนเพิ่นก็อยากเพิ่นบ่ได้กินแตงเหิงเลยเพิ่นว่า เลยสิ มาหา หมดแดงก่อนใส่ก้อยปลาก่อนพี่น้องเอ้ย มาสองคนก็พอเนยพี่น้องเอ้ย โอ้ยหางหมดแดงพี่น้อง ปู้มักใหญ่ มาลุ้นนำกันสิมีแม่มีไข่บ่หรือบ่ อู้ตัวนี้ก็แม่นนี่ อืม อืม สั่นไปเลยแบบนี้เลย อืม
โอ้ยมือบาดเด้อ
อืม เบิดเลย อืม อืม
มาพี่กล้องนะ มือเป็นแผลไป กำลังใส่หมดพี่น้องเอ้ย พอน้องเอาเนยไปตากล้องเองเนาะ
เปลี่ยนตากล้องพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนตากล้องพี่น้องเอ้ย
อือฮึ อือฮึ ปลาเธอหากะตีแห้งปะนะ
ต้องใส่หมุดแดงเนาะพี่น้องหมุดส้ม
ใส่หมดสมจริงแซ่บ
ถ้ามังนาวมันมันบ่มันบ่แข็งพี่น้อง
แม่นแหละ ถ้าใส่บะแดงมันกัดขาวเนาะพี่น้อง อืม พัดเถอะหมด
นั่นเพื่อเทศอะไรกินเนาะ คนสิก้อยบ่เนาะ
แม่นแหละ แม่น้องอันนี้ไว้ให้เห็ดคือมือนะคือเขาเห็ดกับบ่าวผู้ไทยดิ แพะคักขึ้นมา
คันส้มเอาเนาะ
อู้ โอ้บ่มีเลย
น้ำอย่างนั้น ใหญ่จะหั่งบ่ น้องเพิ่นก็ปีนต้นไม้เอา โอ้
ปีนทางบ่ได้พี่น้องเอ้ย
บุป่าบุดอนเข้าไปเนาะ กินยากกินลำบากแล้วต้องใส่หมุดนี่ กัดคนนี่
ถ้าจะกินแซ่บก็ต้องเห็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้อง นะมันโคออก เขย่าเอาเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าบ่เขย่ามันก็บ่แซ่บเด้อ โอ้ น่าจะได้มั้งเราตาย
เราต้องเก็บ
อันนี้หั่งหนึ่งนะ แต่ต้นแหนนะ
ใบไม้อันนั้น เป็น
มันกินแมลงเนาะพวกนี้
แมงไม้แมงยัง เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นไปกินเลย
หมดต้องกินแมลงเด้
เราต้องเก็บออกก่อน กัดไปกัด เลือกเอาข้างก่อน
คันบ่ใส่หมุดมันก็บ่แซ่บเพิ่นว่า ต้องให้หมุดมันกัดคนนำ เหมือนกัดแต่ปลา
คันคันกินคันกินบ่ยากมันก็บ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ต้องแบบยากๆแน่
แม่น
มันจังนัว เพิ่นเอาในต้นยอพี่น้อง นะ
อืม
โถพี่น้อง
นี่
จะเป็นตาแสบถ้าบ่ใต้
อันนี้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  หมดแดง อะไรกับผักหอมแล้วก็ขั่วพี่น้อง
อืม
เห็ดสูตรนี่คือเฮาสิบ่ได้ใส่หมกเผ็ดเด้อพี่น้อง เพราะเฮาบ่ได้อันนั้นเฮาสิเฮ็ดแจ่วจ้ำพี่น้องเอ้ย
ที่มือบ่ตายคือเก่าพี่น้องเอ้ยอืม
ผงผักแบบ
โหโท
ผงๆเลย ไปจ้ำแจ่วแบบเป็นน้ำๆ ชิมก่อนพี่น้องเอ้ย
แบบนี้แบบนี้ละพักห่อมันจังแซ่บได้พักเขาก็เต็มตะกร้าพี่น้องพอ
อืมแซ่บแซ่บ
เป็นไงสุดยอดเลย อืม
ยังไม่ได้มีแจ่วเลยพี่น้องแซ่บกว่านะ
ยังแจ่วพี่น้องนี่นี่แจ่วขี้ปลายังอุอยู่พี่น้องนี่ยังบ่สุกนี่นี่
ดูจนเปื่อย
เฮาสิอุจนมันเปื่อยพุ่นแหล้วเนาะมันจังแซ่บใส่แจ่วนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยหนึ่ง แม่น้องเนยก็เป็นตากล้องให้น้องคำนำโศกพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นมีแต่หายเนาะ บ่าวบุญธรรมบ่าวไอคิวเพิ่นนั่น
อืมโอ้ แหมเบิ่งก็เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
แม่นแม่นป้าทู ตอนกินข้าวหน่อยสิกินหลายๆพาปู้อยู่เดินแล้วเนาะพาพญาปู้สะอาดอยู่เดินเนาะ
แมน
กินกับอันแบบหลายคนพี่น้องเอ้ยบ่มีหมองนั่ง <laughs> เตียงกันเนาะไอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะก็สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำนำโชคเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้
สวัสดีพี่น้อง
อสบายดี